ก็สำหรับหน้างานที่รีสอร์ทนครพนมนะครับ มาครั้งที่ 4 แล้วนะครับผม มาตอนไหนฝนตกตอนนั้นนะครับ ก็ตกเมื่อคืนนะครับ ตี 2 นะครับ ก็ลงงานเมื่อเช้านะครับผม มันเป็นอะไรนะครับ ที่นี่นะครับผม มาตอนไหนฝนตกตอนนั้นนะครับ พอกลับบ้านมันก็หยุดนะครับผม มันก็แดดนะครับ พอมาอีกทีนะครับ มันก็ตกเหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็นโครงหลังคาของออฟฟิศอีกหลังนะครับผม ก็หลังนั้นก็เสร็จแต่รอบเมื่อกี้นะครับ ก็สำหรับเครนคันนี้นะครับผมก็ 21 ตันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม อยู่กับเจ้าเดิมนะครับ แต่ก่อนเป็น 50 ตันนะครับ คันก่อนนะครับ คันใหญ่นะครับ สำหรับคันนี้ 25 ตันใช้ไม่ได้นะครับ รถใช้ไม่ได้ คันนี้ 21 ตันนะครับ ก็ดินเริ่มยุบแล้วนะครับ พ่อใหญ่ ลาวเป็นไผวะ ลาวเพิ่งพันเอาสายยาง ผู้ใดอะ ลาวพันเอาสายยางเลย เห็นพันสายยาง เออ สายยางไอ้เขียวไหม ไม่รู้ เห็นพันอยู่ สายยางไอ้เขียวสิเฮาเอาไปอันเนี่ย ผู้ใด ก็สำหรับอีกโครงนะครับผม ยังไม่ได้ขึ้นนะ เพราะว่ารถเครนเข้าไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องขนของที่ต้องการนะครับ มาไว้ที่ดินของเจ้าของบ้านนะครับผม เพราะว่าต้องขนออกจากทางรถไฟนะครับ แล้วก็ค่อยหน้าแล้งนะครับผม เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นครั้งที่ 5 นะครับ ตอนนี้ก็ครั้งที่ 4 นะครับผม ก็จะเอาไปไว้บนโนนนะครับ บนที่สูงนะครับผม ระวังเด้อ จับดีๆ เด้อ ก็สนใจติดต่องานได้นะครับ 0930631167 นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับ ก็จะวางไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะไปขนกระเบื้องครับมาไว้นะครับ ก็เป็นการวัดเสร็จนะครับผม ก็บินตรงมาจากอุบลนะครับ เมื่อวานนะครับผม 290 โลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เบอร์ติดต่อนะครับ 0930631167 นะครับ หรือจะแอด ID ไลน์นะครับ มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับผม เป็นดีดบ้านไม้บ้านปูนนะครับผม ได้หมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ